เอาจริงๆนะหน้าพิมพิมพา มีความให้อยู่นะในการแสดงบทร้ายเพราะว่า นางมีความเป็นแบบหน้าแบบสวยที่
อ่า
ถ้าเล่นบทที่แบบมันมันมันน่าตบอ่ะมันก็จะแบบว่าออกมาแบบหมั่นไส้อ่ะหน้าหมั่นไส้
เออ ลองดูพี่นิวไหม
ลองดูไหมลองดูไหมว่าเปลี่ยนเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง
ลองดูพี่นิว เขาบอกแรงมากคุณผู้ชม
แรงยังไงไม่เชื่อหรอก
ตีทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังสิคะ
อุ้ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าหน้าหน้านางหน้าหมั่นไส้นะ
อุ้ยจูบจริงอ่ะ
น่าจะเป็นเหมือนแบบโรคป่ะมีคนบอกว่ามันเป็นเหมือน phobia ป่ะที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่คือเราพยายามไม่ไปหามันด้วยซ้ำมาคือกลัวก็คือจบฉันไม่ชอบก็คือจบอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีแฟนไหมพี่พาย
แน่นอนคนสวยอย่างนี้ฉันก็ต้องมีแฟนอยู่แล้ว
เคยอยู่กินหนึ่งแต่งงานเลยไหม
แน่นอนว่าเคยอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถจดทะเบียนสมรสได้
แล้วหล่อนเคยเป็นเมียหลวงไหม
แน่นอนว่าต้องเคยเป็นค่ะ
หรอผัว
ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยากเป็น
ผัวมีไม่น้อยหรอ
เจ็ดคน
คนแค่หรอ เราเป็นสโนไวท์หรอ
ฉันเป็นด็อกเตอร์วิกันดา
อุ้ยพูดชื่อนี้ขนลุกเลยนะ
ขนลุกกันไหม
ขนลุกเลย
ตำนานเมียหลวง
รีเมคแล้วรีเมคอีกรีเมคซ้ำซ้อนรีอีกแต่ครั้งนี้ค่ะกลับมารีเมคใหม่โดยเชน
รีอยู่นั่น
โดยพี่ชอต
แต่พี่ชอบ
นะคะโดยดรวิ
แล้วพี่เอ้ยเขาไม่ทำด้วยเหรอ
<laughs> เกี่ยวเขาทำกับพี่เอสนะคะอ่ะโดยเวอร์ชันนี้นะคะก็กลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยดรวิการดาเนี่ยรับบทโดยพี่ตั๊กบงกช
แก พี่ตักบง
เออ
พี่ตักบงสวยขึ้นมากหลังจากที่น้ำหนักลงไปเยอะก็คือมารับมารับบทเมียหลวงที่แบบว่าต้องบอกเลยว่าสวยนะ
แล้วออนอินใครรู้ไหม
รู้
ใคร
ดูมาแล้ว
เล่นข้ามช่องครั้งแรก
พิมพ์พิมประภา
อืมแล้วคิดดูเป็นนางเอกมาตลอดอยู่ดีไลฟ์ยังไงอะ
เอาจริงๆนะหน้าพิมพิมประภา มีความให้อยู่นะในการแสดงบทร้ายเพราะว่า นางมีความเป็นแบบหน้าแบบสวยที่
อ่า
ถ้าเล่นบทที่แบบมันมันมันน่าตบอ่ะมันก็จะแบบว่าออกมาแบบหมั่นไส้อ่ะหน้าหมั่นไส้ทีเนี้ยพอเจนนิสเนี่ยมันจะมีความคันที่หน้าตบอยู่เหมือนกัน
เออ <laughs> แต่ดรรุดหน้าคันด้วยนะเวอร์ชันเนี้ย
พี่นิว
ตอนนั้นเป็นพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยก็คือแสดงแบบเออเอาตอนจริงๆเข้าใจตอนนั้นเลยว่าทำไมพี่คนถึงแย่งพี่ตุ้ยเพราะว่าเอาจริงแล้วบทบทสามีตอนนั้นคือพี่ตุ้ยคือเซ็กซี่มากเป็นด็อกเตอร์อนิรุทธ
เออ อืมเดี๋ยว
ว่าแบบ
ลองดูพี่นิวไหม
ลองดูไหมลองดูไหมว่าเปลี่ยนเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง
ลองดูพี่นิว เขาบอกแรงมากคุณผู้ชม
แรงยังไงไม่เชื่อหรอกแต่เอ้ยแต่แต่ถ้าพี่ชอตทำก็
ผู้ชายมากมายมักคิดเสมอว่าเมื่อผู้หญิงตกอยู่ในฐานะเมีย และผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายยอมรับในทุกสิ่งที่
เอ
แน่
สามีทำได้เสมอ
อ แถวคงเขาคงเรื่องเดิมไหม
ออนขอยืมตัวพี่รุธหน่อยได้ไหมคะ
ฉันว่า
ออนก็เข้าออกที่นี่
อ๋อพิมพ์พิมพ์ประภาไม่ได้เล่นเป็นรู้ดีพิมพ์พิมพ์
ก็ออนไง
ออนอินยืมตัวแล้ว
ไม่แล้วก็ไม่ได้มีใครพูดให้เป็นเป็นรู้ดีเลยแล้วมึงมาอะไร พี่สาว
แต่ไม่ได้ขออยู่แล้ว
ต่อต่อ
คือ
จะต้องมาเกรงใจอะไรกันนักหนา
เราเข้าใจฉันถูกแล้วหรอนะเป็นคนงง
พี่วีเนี่ยใจดีจังเลยนะคะ ใครก็ชอบอยู่กับคนใจดีทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันเอาเปรียบง่าย
แต่รู้สึกว่าน้ำเสียงของพี่ตั๊ก
ผู้ชายทุกคนมันก็ต้องหาทางระบายออกด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ
จะต่างจากพี่ป๊อกเลยเนาะ ไปกันคนละแนว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่น นูดี
อุ้ย
นูดีขึ้นไปเสิร์ฟอะไรนะบนเตียงน่ะ
อุ้ย แรงมาก
ถ้าคนเราดีจริง มันก็จะต้องดี
เดี๋ยวนะไม่ใช่นูดี
นวล
นวล
นวลจริงๆแล้วคือนวล
เจนิดเล่นเป็นนวลไม่ใช่นูดี
อ่า แล้วใส่ชุดเมดอะเวอร์ชันเนี้ย
โอ้ก่อนอันนี้เขาเป็นแค่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนกางเกงขาสั้น
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเออเออจำได้
การ์ตูนใส่เสื้อยืด
ดู ดูดู
ไม่มีอะไรเลย
แต่ละคร
ดูจริงๆ
ดีทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังสิคะ
อุ้ย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าหน้าหน้านางหน้าหมันไส้นะ
อุ้ยจูบจริงอ่ะ อุ้ย
แต่ฉันกลัวอย่างหนึ่ง
ทำไม
พี่มิมาภาจะสู้ออร่าพี่ตักได้ไหมในเรื่องของความคือตอนที่เป็นพี่พี่ป๊อกกับพี่อ้ำอ่ะ
เออ
พี่ป๊อกก็คือนิ่งแล้วสายตาคือแบบส่งแรงมากพี่อ้ำก็คือแบบว่า
จีสุดเลยเนาะ
แบบร้ายแบบเชิดสุดอ่ะ
เออ
แต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าเคมีสองคนเนี้ยมันจะแบบมันจะมาชนกันแบบพอดีหรือว่ามันจะแบบมีใครที่เหนือกว่าใครเพราะฉะนั้นนะมันมันน่าลุ้นตรงนี้แหละว่าเวอร์ชันเนี้ยจะเป็นยังไง
เออ Okay. เออคนเป็นดรวิการนารีเจ็บแล้วเจ็บอีกเนาะ
เจ็บแล้วเจ็บอีก
เนาะรับเลี้ยงเด็กมาส่งเสียเด็ก ก็ยังอีก
อ่า
เออเป็นหรอเหรอทำไงหรอฆ่าตัวตายเลยมั้ย
ไม่
ผัวแบบผัวไปแล้วอะ
ไม่ ก็เลิกก็เลิก
แต่ แต่ แต่สุดท้ายผัวก็กลับมาไงอ่ะช่วงที่สองค่ะพี่พายค่ะอันนี้คุณพึ่งเขาไปมาอีกแล้ว
คุณเพิ่งเข้าไปมาไปตึกแกรมมี่แล้วเหรอ
แต่ไม่ใช่ลูกทุ่งแล้วไม่ใช่ลูกทุ่ง
ไปตึกแกรมมี่เหรอ
ใช่เขาไปสัมภาษณ์น้องลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่ภัณฑิลาแฟนสาวของชินชินวุฒิ
เออ ถูกต้องคุณชินวัฒน์ไปถามไทยหน่อยว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะตื่นจะแต่งกันสักท
โอ้แต่คู่นี้เขามีเขารักกันเราเราเขาดูแบบเข้ากันเข้าใจกันนานมาก
ี นานเนาะนาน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 เออนะคะแล้วก็ไปพูดคุยด้วยว่ามีเรื่องของ
ความกลัวเหรอ
ความกลัวหล่อนกลัวไหม
ฉันกลัวเธอไงเธอคือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดในชีวิต
น้องเขากลัวรู
ฉันก็กลัวรูเหมือนกัน
รูอะไร
รูแคบๆฉันเพราะว่าฉันเข้าไปที่แคบไม่ได้ฉันอึดอัด
ฉันก็เริ่มกลัวหล่อนแล้วเหมือนกันไปคุยกับน้องลิลลี่ดีกว่านะคะอ่ะ
ไปค่ะ
ช่วงที่ต่อไปค่ะ
ใช่เรื่องนี้เล่นร้ายด้วยค่ะแต่ก็ เป็นร้ายเหมือนแบบ นักวางแผนเป็นคนที่เหมือนแบบมีแผนการตลอดเวลาพยายามจะชิงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนอกจากความร้ายในเรื่องแล้ว เสื้อผ้าของเราก็คือแบบอลังการ ไม่เบาเลย
ที่สุด
อืม
ที่สุดเสื้อผ้าก็คือแบบคือเราใส่ซาหลีไงพี่คือมัน
ค่ะ
มันไม่ได้ใส่แค่ชุดเดียวอะคือมันใส่หลายชั้นหลายทบมากๆอะคือเหมือนแบบว่าเอาแบบผ้านี้มาแปะกับผ้านี้รวมกันเป็นเสื้อเป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยมันก็สวยสวยมากคือเรื่องนี้คือต้องบอกว่า
อืม
costume ดีทุกคนจริงเราไม่มีทางใส่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วพอเรามาใส่ในละครอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อืม
something new เนอะเราไม่เคยทำมาก่อนแล้วมันสวยด้วยมันแบบ
อืม
แบบเราได้เรียนรู้เลยว่าอ๋อคนอินเดียนี่เขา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 ใส่กันแบบนี้เนาะเห็นเห็นหน้าตรงมือใช่
อา แล้วเห็นว่าเราเป็นคนกลัว
ตัวเพราะว่ามันมีจุดๆใช่เราเป็นคนจัวรูๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบแต่เราก็พยายามไม่มองแล้วก็แบบโอเคไม่เป็นไรลี่การแสดงนะลี่นะอะไรต้องผ่านไปได้เพราะว่าแบบมันคือหน้างานแล้วพี่มันจะไม่ได้คือมันไม่ได้อะพี่เคยเหมือนแบบเคยมีความรู้สึกนี้ไหมเหมือนเหล็กเสียบกันอะลี่ก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
รู้สึกว่า
อืม
แบบนี้เลย เป็นเหมือนกัน
อืม
เป็นเหมือนกับรูเลยน่าจะเป็นเหมือนแบบโรคป่ะมีคนบอกว่ามันเป็นเหมือนโฟเบียป่ะที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่ก็คือเราพยายามไม่ไปหามันด้วยซ้ำมาคือกลัวก็คือจบฉันไม่ชอบก็คือจบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา ลิลลี่ค่ะ ขอถามถึงเรื่องความรักบ้าง วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ? อา
อะไรที่ผ่านมาก็ไปกินข้าวกันเฉยๆเลยกินข้าวกันปกติอยู่ด้วยกันก็ happy แล้ว
อืม จริง ๆ เห็นว่าคบกันมาก็ แปด ปีได้ไหมคะ?
ค่ะค่ะปีนี้เข้าปีที่แปดค่ะ
อา เป็นไงบ้างคะ ได้แบบวางแผนเรื่องอนาคตอะไรกันบ้างไหม อะไรเงี้ย?
ก็วางนะก็คุยกันก็คุยกันถึงเรื่องอนาคตอยู่แล้วค่ะแต่ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบทำงานเก็บเงินค่ะทำงานเก็บเงินแล้วก็
อืม
นั่นแหละรอว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง คือตอนนี้ถามว่าอยากแต่งงานหรือยังคือ ถ้าถามณตอนนี้ณเวลานี้นาทีนี้ก็คงยัง ก็คงอยากจะแบบทำงานเก็บเงินก่อนแต่ใครจะไปรู้ถามอีกเดือนสองเดือนหน้าที่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้คือเราไม่มีทางรู้ใช่ป่ะคือแบบมันก็มันก็พูดไม่ได้ก็คือแต่ถ้าว่าถามณตอนนี้ก็คงก็ยังค่ะรับฟังกันค่ะรับฟังกันคุยกันมีอะไรคุยกันเอออย่าหันหน้าหนีกันค่ะแล้วก็รับรับในข้อเสียของกันและกันให้ได้
อืม อืม
แล้วก็
อืม
รับในข้อดีของกันและกันให้ได้ค่ะถือทุกอย่างคือความเข้าใจนี่คือสำคัญมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นความสบายใจให้แก่กันและกันลุคนางเหมือนจะแบบเป็นแบดบอยเจ้าชู้ใช่ไหมแต่ก็ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องพวกนี้เลยตั้งแต่คบกันมาค่ะก็หวังว่าจะไม่มีตลอดไปนะจ๊ะ
อืม ค่ะ อืม
ฝากบอก
<chuckles>
อ่ะช่วงที่สามค่ะพี่พายขา ไปมาเองด้วยตัวเอง ไปเอาใจบอสด้วยตัวเองเลย
ช่วงนี้เราจะพาไปร้านข้าวราดแกงที่ถูกมาก แล้วก็
ถูก
คนขายก็คือเลิศมาก
อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ซอยสองค่ะ กับร้านข้าวแกงมิสแกนของพี่ณวัฒน์อิสรไกรศีลนั่นเองตบมือ
อย่าอย่าไปทำอย่างนั้นอุปกรณ์ก็ทำมานะ
<laughs> หลายคนเขาบอกว่าพี่วัดเนี่ยออกมาช่วยสังคมเนาะก็คือโดยการอยากให้คนแถวนั้นมีแบบมีที่อยู่ที่กินที่ดี
ให้เจ็บ อ่า
ก็เลยเปิดร้านข้าวแกงยี่สิบบาท
ขายข้าวแกงราคาถูกยี่สิบบาทนี่สองอย่างปะ
กี่อย่างก็ได้หนึ่งอิ่ม
จริงเหรอ
อืม
จ่ายแค่ยี่สิบแต่คือกินข้าวเท่าไหร่เติมได้
เติมได้
เติมได้ในครั้งเดียวนะหมายถึงว่า
ก็คือตักเท่าไหร่ก็ได้อ่ะเออก็คือยี่สิบบาท
บอก เออ บ้าไปแล้วนี่คือการนี่คือการทำแบบไม่ไม่หวังกำไรจริงๆอะนะ
ถูกต้อง วันหนึ่งมีเจ็ดอย่างแล้วทุกวันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณป้าแม่ครัวจะตื่นมาทำตั้งแต่ตีสี่
เออเลิศ
แล้วอร่อยฉันกินแล้ว
เธอไปเธอไปไปกินมาแล้วเหรอ
ฉันกินแล้วอร่อย
ขอขอไปดูได้ปะอยากดู
ไปดูเลย
ป่ะ
ยั่วค่ะยามดึก ตอนมีโอกาสเราต้องไปพี่พาย
ตะเดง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 
ให้คะแนนเลยเหรอให้คะแนน
ให้คะแนนสิบสิบอ่ะเวอร์เวอร์เวอร์
แล้วพี่วัดบอกว่าพี่วัดขาดทุนทุกวัน
แน่นอนถ้าได้กำไรฉันจะตลก
แต่ไม่เป็นไรอยากทำไม่ได้ทำเอาหน้า
นั่นไงก็ก็คือทำแบบไม่ไม่หวังกำไรอยู่แล้วถ้วยยี่สิบบ้าเอาอะไรมาได้กำไร
นางบอกแต่ไม่ได้ทำเอาหน้า
เศรษฐกิจยุคนี้
เออ
เอาอะไรมาได้กำไร
ไหนจะหมูแพงอะไรอีกเธอเขาทำซูชิปลาดุก ผัดไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เธอเม็ดมะม่วงหิมพานต์โลเท่าไหร่
โอ้ว่ะ ไม่แน่บ้านพี่วัดอาจจะปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์
แต่ให้กูให้โตไปถาม
เดี๋ยวไลน์เดี๋ยวไลน์ไปถามนะ
โตไปถาม อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้กลางสัปดาห์แบบนี้พี่พาย
ก็บันเทิงเลยนะ
โควิดโควิดก็ยังมาอยู่เนาะ
มีเรื่องผัวเมีย
เออ
มีเรื่องของคู่รักที่กำลังจะแต่งงานมีเรื่องของ
เอ อ การกินอยู่
อาหารการกินครบมากวันนี้
เออ ครบนะคะ
ครบแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะจบควรจะเลิกแล้วก็ไปนอน
ถูกเพราะน้องสาวก็ยังรอดอยู่ซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้ยังรอดอยู่
รอดเนาะ
รอด
เออ
เป็นคนที่แข็งแกร่งทุกซีซั่นแล้วก็ผ่านมาได้
รอดูเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่ะแต่ก่อนจะจากไปเอ้ย แต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่กำลังติดตามเรื่องของการโหวต Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
อ๋อคมชัดลึกอวอร์ดใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
แปดนั่นเอง
ค่ะแล้วก็แคนดิเดตในสาขาต่างๆเขาก็เปิดเผยออกมาแล้วเนี่ย
ใช่แล้วก็
เนาะใครที่อยากดูก็ เว็บ คมชัดลึก ดอท เน็ต นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
อุ้ยไวออฟบิกินิ่งกันเนาะใส่ชุดขาวกันเก๋ๆ
เลิศๆอ่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้ต้องลาก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วนะคะเราอยากไปนอน
คืนนี้ เนาะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย